สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เจ้ากรรมนายเวรตามทัน คนเกิด3ราศีนี้ ดียาวยันสิ้นปี คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคน3ราศีที่เจ้ากรรมนายเวรยังตามท่านอยู่ค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ ชาวราศีกรกฎควรจะหายาแก้ปวดไว้ข้างกายตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ เพราะว่างานที่จะเข้ามาแฝงไปด้วยปัญหาและอุปสรรคหน่อยๆ ซึ่งไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่เป็นปัญหาจุกจิกที่คอยกวนใจ ไม่ให้รู้สึกสงบ แต่โดยรวมถือว่าโอกาสการงานราบรื่นดีไม่มีปัญหา มีความสำเร็จเกิดขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าจะมีเจ้ากรรมนายเวรที่เข้ามาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงาน ทีมงาน หรือบริวารอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นจะทำให้งานต้องสะดุด ในเรื่องของการงานของท่านที่เกิดราศีกรกฎนั้น มักจะต้องเจอกับการแข่งขัน ต้องทำงานที่มีการแข่งขันสูง แต่ก็จะมีโอกาสมีชัยชนะนะคะ ชาวราศีกรกฎหลังจากนี้เป็นต้นไปมีเกณฑ์เป๋าตุง เพราะจะมีรายได้เข้ามาตลอดเวลา แถมมีโอกาสได้รายได้พิเศษอีกต่างหาก แต่ก็จะหมดเงินไปกับเรื่องของการปรับปรุง ซ่อมแซม ต่อเติมที่อยู่อาศัย เพราะฉะนั้นหากได้เงินมา ให้สำรองเงินเอาไว้สักนิดก็จะดีมากๆค่ะ ใครมีคู่แล้วความสัมพันธ์ค่อนข้างราบรื่น ออกแนวจะราบเรียบเลยด้วยซ้ำนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรให้น่าตื่นเต้น แต่ก็ยังดีที่ไม่ค่อยมีปัญหา ยังสามารถคบกันไปได้ตลอดรอดฝั่งค่ะ ใครโสดอยู่ช่วงนี้มีเกณฑ์หัวกระไดบ้านไม่แห้ง เพราะมีแต่คนแวะเวียนมาขายขนมจีบอยู่ตลอดเวลา แต่ก็จะมีทั้งคนดีและไม่ดีปะปนเข้ามานะคะ ส่วนในใจคุณเองก็ยังไม่ได้ปักใจรักใครสักคน เพราะคนที่เข้ามาก็ยังไม่ถูกจริตสักเท่าไหร่ ความรักมันเลยยังไม่เกิดขึ้นก็เท่านั้นเองค่ะ ถัดมาราศีที่2เลยก็คือ ท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ พายุลมฝนในช่วงครึ่งปีหลังนอกจากจะพัดพาเอาเมฆฝนมาแล้ว ยังพัดพางานมากมายมหาศาลมาให้รับผิดชอบอีกด้วยค่ะ เรียกว่างานนี้ทำให้โซซัดโซเซเดินไม่เป็นจังหวะกันเลยทีเดียว ส่วนความก้าวหน้าก็สวนทางกับปริมาณงานนะคะ นั่นหมายถึงว่างานเยอะแต่ก้าวหน้าช้า แต่ก็ยังโชคดีที่มีเกณฑ์ความก้าวหน้าอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้ตัวว่าใจร้อน ก็ขอให้เอาน้ำเย็นลูบหน้าสักทีหนึ่งก่อน เพราะงานนี้ต้องใจเย็นลูกเดียวค่ะ ใจร้อนไม่ได้ เพราะสิ่งที่ทุ่มเทมามันอาจจะพัง เหมือนปราสาททรายที่โดนคลื่นซัดไปกับตาก็ได้นะคะ ท่องไว้เลยว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ แปะเอาไว้หน้าโต๊ะได้เลยนะคะ เพราะว่างานนี้ต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก มัวแต่ไปรีรอคนมาช่วยก็จะเสียเวลาทำมาหากินเปล่าๆ ต้องขยัน อึด ถึก และทนนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ ส่วนใครที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา ตอนนี้ก็จะเริ่มซาซาลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นจะหวังพึ่งใครไม่ได้จริงๆค่ะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ส่วนใครที่รู้ตัวว่าเป็นนักพูดฝีปากกล้าก็ต้องระวังนะคะ เพราะอาจจะไปตีฝีปากผิดเวล่ำเวลา จนทำให้งานงอก ก่อเกิดศัตรูโดยไม่รู้ตัวค่ะ บางทีการที่ไม่มีเหตุการณ์ปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็อาจจะทำให้เราชะล่าใจได้นะคะ แต่ขอบอกเลยว่าภายใต้ลมที่สงบแฝงไปด้วยพายุร้ายค่ะ นั่นหมายถึงว่าการเงินจะราบรื่นไปแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วอยู่ๆจะมีเหตุให้ต้องใช้เงินแบบตุมเดียว แบบใช้เงินก้อน ถ้าไม่ได้สำรองเงินเอาไว้ มีหวังนอนก่ายหน้าผากแน่นอนเลยนะคะ ใครมีคู่แล้วต้องพยายามทำตัวเองให้อยู่ในลู่ในทาง อย่าออกนอกทาง พยายามห้ามใจไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งเร้ารอบตัว ไม่อย่างนั้นจะทำให้คนรักเสียใจได้ และตัวคุณเองก็อาจจะต้องกลายเป็นคนโสดโดยไม่รู้ตัวค่ะ ส่วนใครโสดอยู่คนอื่นอาจจะเห็นว่าคุณโสดไร้เดียงสา แต่ความจริงแล้วก็มีคนของคุณอยู่นะคะ คือจะมีคนมารักมาชอบ แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดมาขายขนมจีบแบบออกหน้าออกตา เป็นเพียงการคุยกันเบาๆหลังไมค์แบบไม่ให้ใครรู้ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งปีหลังมีแนวโน้มว่าจะเป็นเพียงแค่คนคุยกันซะมากกว่าค่ะ แล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ หลังจากนี้เป็นต้นไปชีวิตเหมือนอยู่กลางสมรภูมิรบ ต้องมีการต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคอยู่ตลอด แถมยังมีปัญหาเล็กๆ ออกแนวจุกจิกกวนใจกวนประสาทอยู่เรื่อยๆ แต่ขอให้สบายใจได้ค่ะ เพราะว่างานมันจะสำเร็จได้แน่นอน แต่เบื้องหลังความสำเร็จก็ต้องทานยาแก้ปวดกันหน่อยนะคะ นอกจากนี้คุณกับเพื่อนร่วมงานอาจจะมีการตีฝีปากกันบ้าง รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบของลูกน้องและบริวาร ขับเคี่ยวกันไม่จบไม่สิ้นสักทีนึงค่ะ ส่วนในเรื่องของการเจรจาพาทีติดต่องานติดต่อลูกค้า ต้องใช้น้ำอดน้ำทนเป็นส่วนใหญ่ เพราะงานจะไม่สำเร็จทันที แต่จะต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความมานะอดทน หากอดทนได้ก็จะเป็นผู้ชนะ หากไม่อดทนก็ต้องกลับบ้านไปต้มน้ำแห้วสดเอาเองนะคะ แต่ชีวิตยังมีหวังค่ะ ในการติดต่องานยังมีโอกาสสำเร็จ ต้องดูจังหวะเวลา เลิกพานาที ดูช่วงจังหวะดีๆ ก็มีโอกาสสำเร็จได้ไม่ยากค่ะ การเงินค่อนข้างดีมากนะคะ มีโอกาสได้โชคได้ลาภ ถูกหวยรวยเบอร์ ได้ของขวัญหรือได้รับรางวัลจากการชิงโชค เรียกง่ายๆว่าเหมือนเงินหล่นมาจากฟ้า อยู่ดีๆก็ได้ นอกจากเงินที่อยู่ดีๆก็ได้มาแล้ว ยังจะมีรายรับจากหลากหลายช่องทาง รายรับอาจจะมามากกว่าทางแยกในกรุงเทพอีกก็เป็นได้ค่ะ แต่ก็อย่าเพิ่งฮึกเหิมจนใช้เงินเมอเติบไปนะคะ เพราะว่าเงินทองเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วมีวันหมด เพราะฉะนั้นถ้ามัวแต่ใช้วันดีคืนดีเงินอาจหมดกระเป๋าได้ค่ะ เพราะฉะนั้นวางแผนเก็บเงินไว้หน่อยก็ดีนะคะ ส่วนเรื่องราวความรักใครมีคู่แล้วน้ำเปล่าที่ว่าจืดก็ยังมีรสชาติมากกว่าสัมพันธ์รักของคุณอีกค่ะ คุณกับคนรักเหมือนอยู่กันไปอย่างนั้น อยู่กันเพราะสถานะ แต่ความรักมันเจือจางหนักมาก หากจะให้ดีให้หาเวลาไปย้อนรำลึกความหลัง ความรักความทรงจำกับคนรักบ้าง เพื่อที่จะทำให้สถานการณ์ความรักเข้าสู่โหมดปกตินะคะ ส่วนใครโสดอยู่ก็จะเป็นคนโสดที่มีเสน่ห์ตามสไตล์ของชาวราศีพิจิกอยู่แล้วค่ะ ความรักไม่ชัดเจน เหมือนรักในม่านหมอก ขมุกขมัวไม่ชัดเจนไม่แน่ไม่นอน แม้ว่าจะมีคนมารักมาชอบ พอเขามาเดินเกมรุกเข้ามาใกล้ชิด คุณก็คุยแค่เพียงการรักษามิตรไมตรี แต่ครั้นจะคิดเกินเลยไปไกลนั้นก็ยังคิดไม่ค่อยออกนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของประดวงคนเกิด3ราศีที่ตั้งแต่นี้ยาวไปจนถึงสิ้นปี เจ้ากรรมนายเวรตามทันก็ระวังกันไว้หน่อยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ